เรื่องนี้ได้บันทึกจากปากคำของนายแม้นผู้มีอายุเข้าเขตวัยชราเล่าให้ฟัง ผมก้าวขึ้นบันไดบ้านปู่อ่ำที่มีทรงเก่าปนใหม่ที่ว่าแบบเก่าปนใหม่นี้ก็เพราะว่าบ้านหลังนี้เป็นแบบผสมแต่ไม่ผสมโดยตั้งใจไว้แต่แรกเริ่มปลูกมาผสมเอาตอนหลังเช่นหลังแรกปลูกผสมขึ้นอีกหลังโดยแบบฝาลูกฟักต่อมาชั้นลูกได้ปลูกเชื่อมต่อเชื่อมเรือนเก่าแต่ว่าเรือนใหม่ที่ปลูกนี้ปลูกแบบอะไรก็ไม่แน่ใจเป็นแบบตามใจจัดว่ามีหลังคามีฝาพออยู่ได้มีนอกชานเชื่อมกันพอต่อมาชั้นลูกเกิดมีหลานขึ้นมาอีกมีความคับแคบบังคับเข้าก็ปลูกอีกสองหลังต่อกันก็เลยล้อมหลังเก่าที่เดียวไว้กลางเลยดูว่าไม่รู้อะไรเป็นอะไรดูเป็นกลุ่มดาวล้อมเดือนมีชานติดต่อกันไปหมดหลายช่องหลายเลี้ยวมองดูข้างนอกแล้วก็ไม่รู้ว่าทรงอะไรกันแน่มองเป็นกระจุกแต่ว่าพลบ้านมากมายพอดูทั้งชั้นลูกชั้นหลานบ้านนี้ก็เลยเกิดเป็นบ้านที่หนักไปด้วยทางทอดผ้าป่าสามัคคีเพราะว่าลูกหลานมากสามัคคีกันคนละไม้คนละมือก็เป็นองค์ผ้าป่าได้ทุกปีและก่อนจะทอดในวันรุ่งขึ้นก็มีการฉลองกันก่อนคืนหนึ่งเสมอมายิ่งต่อมาปีหลังๆพวกบ้านใกล้เรือนเคียงและห่างออกไปก็ร่วมมือศรัทธาด้วยเลยครึกครื้นกันเป็นการใหญ่ วันนี้ผมก็เป็นผู้ร่วมบุญด้วยจึงนำเงินแล้วก็ผลไม้มาร่วมที่บ้านปู่อ่ำแต่ก็มาค่ำไปหน่อยเพราะว่ามีธุระถ้าไม่ติดธุระก็มาแต่เย็นแล้วเรื่องเดินค่ำๆในละแวกนี้ออกจะมืดแล้วก็เปลี่ยวผมไม่รู้จักทางเดินของสวนมะลิดีที่มีหลายทางที่มาจากทางวัดเทพศิรินทร์ก็ได้ทางวัดโคกหรือว่าวัดพลับพลาชัยก็ได้ผมก็เลยถนัดเดินแต่ทางวัดจางวางดิด จางวางพวงก็เท่านั้นเองทางนี้เนี่ยสิคุณเอ้ยเวลาค่ำคืนในสมัย50ปีที่แล้วไม่ไหวเลยทั้งเงียบแล้วก็มืดเป็นวัดที่มีการเผาศพได้แหละคุณมันก็ต้องมีป่าช้าถ้ามาคนเดียวกลางคืนไม่ค่อยสมัครใจกว่าจะพ้นวัดแล้วเข้าสู่ทางเดินตำบลสวนมะลิใจคอมันไม่สบายแต่วันผ้าป่าของตระกูลนี้ผมจะขาดก็ใช่ที่เพราะต่างคนต่างมาร่วมใครมีมหรสพใดๆที่พอจะมีก็นำมาแสดงเพื่อเฉลิมฉลองกันนับแต่ดนตรีตีเกราะวงเป่าปิ๊บเป็นเพลงลิเกสมัครเล่นธรรมดาลิเกลำตัด ส่วนผมเนี่ยมีวิชาชอบไปทางแหล่เทศ ในวันที่ผมก้าวขึ้นบันไดบ้านจึงไม่ต้องพูดกันละว่าบนบ้านเนี่ยมีคนแค่ไหนแล้วก็มีเสียงอึกทึกเท่าไหร่เพราะว่าทั้งผู้ศรัทธาบริจาคแท้ๆแล้วก็ผู้ศรัทธาบริจาคเงินแล้วก็ตัวเองก็เป็นตัวมหรสพด้วยจึงมากมายเอาการถ้าบ้านธรรมดาเห็นจะบรรทุกคนไม่ไหวแต่ว่าบ้านนี้เนี่ยมีที่ให้พลบ้านนั่งเฮฮาได้เพียงพอ มีหลายซอกมีหลายมุมที่จะให้คนเลือกจับกลุ่มเอา คืนนั้นมหรสพต่างๆได้แสดงกันพอหอมปากหอมคอคนละชนิดสลับกันไปพอเขาแสดงกันหมดพุงหมดไส้ก็หยุดให้คนอื่นเล่นบ้างสลับกันไปไม่รู้จบ แต่ว่ามีอยู่คณะหนึ่งก็คือคณะของนายใหญ่นายกี่ก็ชอบเอามวยแต่ก็หาควรจะมาแสดงบนบ้านที่ถูกที่ควรก็ควรที่จะไปแสดงที่วัดในวันรุ่งขึ้นแต่ก็อย่างว่าแหละครับแกอยากแสดงซะจริงๆถึงกับกราบไหว้ใครต่อใครอยากรั้งผ้านุ่งขึ้นไปตั้งท่ามวยทั้งในกี่ในใยพักพวกก็เอาทำปากปี่ทำกลองโอ้โหคุณเอ้ยหนวกหูสิ้นดีบ้านมันพื้นไม้นี่คุณโดนเต้นมวยเข้าหูจะแตกเฉพาะปี่ชวานั้นเนี่ยชั้นแรกก็เสียงเดียวตอนทำเพลงสระหมาให้ร่ายรำแต่ตอนเข้าพันตูชินี่คุณเอ้ยมีเสียงปี่ตั้ง10เลาเห็นจะได้เพราะง่ายมากไม่ร้องเป็นเสียงปี่ละใช้เนื้อความทีเดียวได้ทีทำไมถึงไม่ทำตีแลตีแต่ตีแลตีแต่เสียงกองก็เปลี่ยนเป็นได้ทีแต่ยังไม่ทำเอ้าจ้ำให้ตูดจ้ำเบ้าเอ้าจ้ำให้ตูดจ้ำเบ้าชุดนี้ไม่ค่อยนานนักทั้งปี่ทั้งกลองก็หมดแรงไปพร้อมๆกันกับนักมวยพวกปี่พวกกลองปากก็จะเป็นตะคริวพวกนักมวยเหนื่อยเข้าก็ขอนั่งลงกินเหล้าก็เลยเงียบกันไปบทสรุปก็เลยมาลงที่ผมเลยสิแลต่างๆผมก็ว่าซะคอแหบคอแห้งก็เลยไม่ไหวเหมือนกันจึงต้องหยุดตั้งวงกินข้าวต้มกันไปในระหว่างที่นั่งกินข้าวต้มกันนั้นปู่อ่ำนั่งร่วมอยู่ด้วยผมก็เลยถามแกขึ้นว่าผ้าป่าผีตายนี่นะยังไงกันจ้ะปู่ผ้าป่าผีตายนะเหรอมันก็อีกอย่างนึงสนุกกว่านี้แกว่าแล้วก็หยุดพุยข้าวต้มสนุกยังไงจ๊ะผมถามโดยอยากรู้เพิ่มเติมไว้โดยได้ยินใครต่อใครเล่นกันมาหลายวิธีโอ้ยผีตายจริงๆก็ผีปั้นด้วยดินผีฟูกฟ่อนหญ้าเอากระดาษปิดหุ้มก็มีเอาคนทำเป็นผีตายก็มีแกว่าไว้หลายวิธีปู่ช่วยเล่าชนิดผีตายจริงๆทีเถอะจ้ะปู่ผมอยากฟังที่สุดก็เลยวางชามข้าวต้มลงแล้วก็กราบแก อ๋อผีตายน่ะไม่ได้ทำกันอย่างเราทำนี่หรอกแกว่าเขาทำกันเงียบๆปิดบังไม่ให้ใครรู้เขาล้อพระเล่นอย่างหยอกๆล้อๆปู่อ่ำอิ่มข้าวต้มพร้อมกับคุยทันที พอตกค่ำเนี่ยเขาก็เอาศพที่จะเผาออกจากโลงวางบนกระดานทำให้กระดกได้เพื่อว่าพระมารับผ้าไตรที่ศพศพก็จะกระดกขึ้นถวายผ้าให้พระพอถึงตอนนี้ใครๆก็พากันร้องโอ้โหตามกันไม่เหม็นเหรอปู่เอาเหม็นสิถามได้ศพเน่าแท้ๆแล้วแต่ศพเก่าศพใหม่ด้วยนะ แล้วผ้าไตรล่ะวางไว้ที่ไหนละปูอีกคนนึงถาม วางไว้ที่ศพเลยแต่ว่าเขาเนี่ยจะเอาใบตองวางศพแล้วก็จะเอาผ้าไตรเนี่ยวางไว้บนศพด้วยอ๋อ ทุกคนร้องเกือบพร้อมกันแต่ก็น่าจะเปื้อนศพบ้างละปู่อีกคนหนึ่งออกความเห็นก็บ้างละวะปู่อ่ำว่าพร้อมกับพยักหน้าโอ้ยมันพิเรนนักว่ะไอ้ผ้าป่าแบบนี้เขาจะทำเขาก็ทำกันเงียบๆเขาทำประตูป่าทำทางลดเลี้ยวยังกับเขาวงกตว่ะพระที่ถูกนิมนต์เนี่ยก็ไม่รู้ตัวว่าจะศพจะอยู่ตรงเลี้ยวไหนเขาให้ถือไฟหรือว่าใต้ไปเพียงดวงเดียวเท่านั้นพอพบเข้าโดยไม่รู้ตัวก็ใจหายเลยศพนั้นกระดุกตัวขึ้นมาเขาทำกระดานได้ดีมากเลยนะปู่อ่ำซึ่งแก่คราวปู่แล้วแกพูดไปก็ยังอดส่ายหน้าไม่ได้ว่าแย่ๆ เมื่อข้ายังหนุ่มสิว่าโดนเข้าอย่างงาม ข้าเนี่ย บวชอยู่ที่วัดสะเกตนู่นละเว้ยเอ็งเอ้ย หน้าพระป่าแล้วนะก็พระเจ้าเนี่ยนอนสะดุ้งไปตามๆกันกลัวว่าจะถูกนิมนต์เข้านะสิพุทโธกลางคืนแบบนี้มักจะไปจำวัดที่กุฏิอื่นรวมกันหลายๆรูปจะได้เกี่ยงกันไปหรือไม่ก็จะได้ไปรับผ้าสักสองรูปยิ่งกุฏิไหนนะไม่มีลูกศิษย์โตๆอยู่ด้วยอยู่เพียงรูปเดียวนอนหนาวเลยทีนี้เพราะว่าเขามักจะมานิมนต์เอาตอนดึกๆเอ๊ปู่เราจะไม่รับนิมนต์ไม่ได้เหรอเป็นพระไม่รับนิมนต์ได้หรือวะแก เขาเล่นแบบนี้เว้ยเขาใช้อิฐขว้างกุฏิอิฐโดนห้องใครรูปนั้นต้องไปแม่โว้ยแย่จริงใครคนหนึ่งร้องขึ้นอีตอนข้าโดนสิวะแย่คืออย่างนี้คืนนั้นเนี่ยมีพระประจำวัดที่กุฏิข้าอีก2รูปเป็น3รวมกับข้าคืนนั้นแหละโว้ยข้าไม่นึกไม่ฝันเสียงอิฐเนี่ยมันดังโครมครามเข้ามาใจหายกันทุกรูป อ้าวแล้วเราทำเป็นไม่ได้ยินไม่ได้เหรอปู่ทำเป็นหลับสนิทอะไรประมาณเนี้ยเฮ้ยไม่ได้หรอกเขาเห็นนิ่งๆเขาก็ใช้ไม้เคาะฝาทั้งร้องนิมนต์ด้วยว่ะเสียงเนี้ยลั่นวัดแหมไม่ไหวนะไอพิธีบ้าๆบอๆแบบนี้เนี่ยเด็กหนุ่มคนนึงหลุดปากออกมาของเก่าเขาโว้ยใครจะห้ามเขาล่ะเขาเล่นพิเรนก็ต้องยอมเล่นกับเขา เอ๊มันจะได้บุญกันตรงไหนล่ะปู่ก็ไม่รู้เว้ยก็ทำกันก็ต้องยอมเราเป็นพระหมดทางหลีกแกส่ายหัวเอาสนุกกันมากกว่าปู่เล่าต่อเถอะ อ่ะมาเดี๋ยวข้าเล่าให้ฟัง วันนั้นข้าทำนิ่งเฉยซะข้างล่างก็ตีฝาปังปังปังพระอื่นต่างก็เกี่ยงกันท่านไปสิท่านไปสิ ผมขอเจ้าของกุฏิขอรับเขาตะโกนพร้อมกันข้านี่ใจหายวาบเลยขนลุกเกลียวไปทั้งตัวแข็งใจขึ้นครองผ้าข้ากลัวจริงๆตอนนั้นเนี่ยยังหนุ่มอยู่นี่หว่าอยากจะร้องไห้ซะจริง แหมฉันละเห็นใจปู่จังเป็นฉันเนี่ยฉันไม่เอานะเป็นไงเป็นกันวะเล่นสกปรกแบบนี้ทำไงได้วะพระวินัยพระนี่หว่าลูกศิษย์ก็ไม่มีซะด้วยสิก็ต้องไปคนเดียวพอลงจากกุฏิก็ต้องท่องมนต์นะเว้ยแต่อยังงั้นขาก็ชักจะสั่นๆเจ้าภาพ 2-3 คนก็เดินนำเราไปข้าเนี่ยจุดโคมหิ้วไปว่ะแต่พอถึงซุ้มประตูป่าสิโว้ยพวกเจ้าภาพเนี่ยไม่เอากับข้าซะแล้วเขาหยุดอยู่ข้างนอกกลิ่นศพแตะจมูกเข้าแล้วชักจะชะงักหยุดยืนหน่อยนึงลงท้ายตัดสินใจเดินเป็นตายให้มันรู้ไป พอเดินไปข้างหน้าก็ยิ่งเหม็นยิ่งทำให้กลัวขึ้นอีกเดินเลี้ยวไปหลายเลี้ยวตามซอกรั้วใบไม้ตะเกียงโคมก็ไม่ค่อยสว่างนักพอมีแสงสลัวสลัวเดี๋ยวลอดซุ้มมืดเดี๋ยวออกโปร่งอยู่หลายตลบใจก็ภาวนาว่าถึงสักทีสิวะจะได้กลับกุฏิให้พ้นทุกข์ไปพออีกเลี้ยวหนึ่งก็ถึงสะพานทอดให้เดินไปพออีกเลี้ยวก็มองเห็นศพอยู่ห่างสัก2 วาข้าหยุดชะงักว่ะ ข้าก็ตั้งสติสะกดใจของตัวเองเนี่ยทำให้มันไม่กลัวเอาทางทำเข้าหักแล้วก็เดินเข้าไปคุณพระช่วยข้าเหยียบแผ่นกระดานแผ่นต่อเข้าแล้วคล้ายกับตัวเองตกหลุมกระดานมันถูกน้ำหนักตัวพลุบลงไปในหลุมเจ้าศพนั่นเนี่ยลุกขึ้นยืนเฮ้ยข้าตกใจตัวชาเลยแทบจะล้มกลัวศพจะขมำทับข้าแขนขาของศพเนี่ยทำให้ประคองผ้าไตรเอาไปตองวางทับแขนไว้เหม็นก็เหม็นเป็นศพ 4-5 คืนกำลังขึ้นอืดจวนจะเน่าอยู่แล้วข้าจะตายซะให้ได้ตามกฎของพระก็ต้องยืนสงบปลงสังขารจนจบแล้วก็บังสุกุลอีกจบหนึ่งพอจบแล้วจึงจะหยิบผ้าขึ้นมาได้ข้าก็หมุนตัวจะกลับพอก้าวพ้นกระดานแผ่นนั้นกระดานมันก็กระดกขึ้นศพก็กลับล้มลงนอนอย่างแรงดังครืนเลยเหม็นกลับหนักขึ้นข้าแทบขาดใจตายตกใจที่เสียงมันดังก้าวขาไม่ออกเพราะศพมันอยู่ข้างหลังไม่รู้ว่ามันจะลุกตามมาหรือเปล่าเหงื่อเนี่ยไหลโซมตัวแข็งใจรีบเดินเจ้าประคุณเอ้ยมันหลายเลี้ยวหลายวกเหลือเกินพอออกพ้นข้าแทบร้องไห้โอ้ยจริงเว้ยเห็นจะได้บุญยากว่ะงานนี้จิตใจมันไม่ได้สงบแล้วก็ตั้งมั่นในสิ่งใดทั้งนั้นเจ้าภาพเดินมาส่งเขาก็พูดชมเชยว่าข้าเนี่ยกล้าแล้วก็มั่นคงข้าไม่อยากจะพูดไม่อยากจะตอบเลยเพราะมันโกรธอยู่แกเล่าจบแล้วใครคนหนึ่งก็รีบรินน้ำร้อนให้แกในบ้านเงียบไปครึ่งบ้านเพราะปู่อ่ำเล่าเรื่องการผจญภัยชนิดบุญพิเรนให้ฟัง ปู่จ๋าแล้วไอ้ชนิดทำภาพปั้นหรือว่าเอาคนมาทำนอนเป็นศพนั่นล่ะมีความหมายยังไงผู้หญิงคนหนึ่งถามปู่อ่ำโดยความสนใจถ้าเราทำเล่นมันก็จะสนุกดีอ๋อไอ้อย่างที่ว่านี่นะไม่มีอะไรหรอกมันก็ทำเล่นๆกันสนุกสนุกเอาคนจริงๆมาทาสีให้เป็นคนแบบคล้ายผีตายนั่นแหละแล้วก็เอาน้ำเชื่อมมาราดตัวให้มันเป็นน้ำเหลืองพวกแมลงวันมันก็มาตอมกันหึ่งหึ่งแล้วก็หามไปบอกบุญตามบ้านที่รู้จักกันบอกชื่อผู้ตายให้ใครๆรู้เขาก็ช่วยกันให้เงินทำบุญสนุกดีเฮฮากันตามบรรดาญาติแล้วก็เพื่อนฝูงแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาเล่นกันยิ่งไปกว่าครั้งหลังนะทำเป็นญาติหรือเพื่อนเดินร้องไห้ตามศพพอได้เงินใส่ขันพอสมควรแล้วก็หามไปวัดทอดผ้าป่าไปเลยเอ เราเอามั่งแฮะฉันเป็นตัวผีตายเองตาแหงร้องขึ้นพวกที่ฟังอยู่ก็พากันฮาขึ้นครืนใหญ่ต่างร้องสนับสนุนตาเฮงว่าน่าจะดีนะ อย่าเลยอย่าเลยเสียงคุณยายแก่คนหนึ่งร้องคานขึ้นแกก็คือแม่แก่ในบ้านนั้นเล่นอะไรอย่าให้มันแช่งตัวเองเลยนะมันไม่เป็นมงคลเว้ยแกรีบลุกขึ้นยืนห้ามปัดโธ่ป้าคนเรามันตายด้วยกันทั้งนั้นถืออะไรล่ะเสียงตะเฮงค้าน แล้วก็หัวเราะกับการถือโชคถือลางของแม่เฒ่าผ่อนกูไม่เห็นงามดอกเว้ยจึงห้ามมึงถ้าเห็นดีก็ตามใจมึงเถอะทุยแกพูดอย่างโกรธแล้วก็ผละออกจากวงนั้นไปพวกที่นั่งทั้งหมดก็หัวเราะกันอย่างครื้นเครงพวกทั้งหมดที่มาร่วมผ้าป่าส่วนมากก็ไม่ได้กลับบ้านค้างกันอยู่ที่นั่นใครนอนก็นอนใครไม่นอนก็อยู่ไปพอเช้าขึ้นก็อาบน้ำอาบท่าแล้วก็ตั้งวงสุราอาหารกันต่อไปก็เริ่มเอะอะด้วยการมหรสพอีกพอกลางวันก็จะแห่องค์ผ้าป่าไปทอดที่วัดนั่นเองการเมาสุราตอนเช้านี้ไม่แพ้กลางคืนเลย และจะหนักกว่ากลางคืนก็ตอนแสงอาทิตย์แผดเผานี่แหละช่วยให้ฤทธิ์เดชของมันเข้าขั้นทั้งคายแก้วบ้างหรือฟุบไปอย่างไม่โงหัวบ้าง โครงการสนุกของตาเฮงไม่ได้เลิกล้มตามที่ถูกแม่แก่ห้ามปรามเมื่อตอนกลางดึกตาเฮงยังคงกล่ำเหล้าหนักแต่เช้าเพิ่มเติมเข้าไปอีกส่วนผสมกับเมาเมื่อตอนกลางคืนแกให้พวกเอาสีเขียวๆแดงๆทาตัวทำให้ดูเป็นศพเน่าๆใครๆก็เห็นว่าคล้ายคนตายจริงๆตัวแกมานอนบนแคร่ไม้ไผ่ที่มีพวกอีก4คนหามมาจากบ้านถัดไปเข้ามาวนที่ลานบ้านของปู่อ่ำพวกที่บ้านผ้าป่าก็เฮเข้าไปล้อมดูการมหรสพของตาเฮงกันอย่างหนาแน่นมีป้ายเขียนติดที่แคร่หามบอกว่าศพนายเฮงผู้คนก็พากันฮาลั่นสนั่นเมือง ตาเฮงที่นอนก็ทำเป็นผีตายลุกขึ้นจากแคร่แต่ล้มลงไปอีกเพราะว่าเมาหนักแต่ก็พยายามลุกขึ้นจนได้พวก4คนที่หามแคร่ก็เมาขนาดหนักด้วยกันเซแล้วก็เซอีกแต่ว่าตาเฮงเนี่ยหนักกว่าใครเพื่อนยืนแทบจะไม่อยู่ได้ความศรัทธาหนักถึงกับไม่ยอมนอนเมื่อคืนกลับไปบ้านจัดแจงต่อแคร่หามแล้วก็ทาสีระบายตัวพอเสร็จการตกแต่งทุกอย่างก็หามมารวมกับองค์ผ้าป่าที่จะไปวัดเฮ้ยพวกเราตาโพลงพูดแบบอ้อแอเราหามไอ้เฮงย้อนกลับไปหมู่บ้านโน้นก่อนดีกว่าว่ะแก้บัญชา ไปเอาเงินผีตายก่อนนะเรียไรสิวะถ้าไม่มีเงินใส่พานจะไปทอดยังไงได้วะ พวกสี่คนเห็นด้วยว่าควรจะออกหามแห่ย้อนไปเอาเงินซะก่อนจะได้ช่วยสมทบกับองค์ผ้าป่าใหญ่แล้วก็พลหาบหามที่ยันตัวเองไม่ค่อยอยู่ก็เตรียมเข้าประจำที่ แต่เฮงตัวละครผีตายก็ขยับจะขึ้นแคร่แต่ล้มก้นกระแทกไปก่อน ทั้งนี้เกิดจากความเมาเต็มที่และง่วงนอนเหลือจะฝืนผลักพวกพยุงขึ้นนอนบนแคร่ให้เรียบร้อยมีใครอีกคนร้องว่าการแต่งตัวละครยังไม่ครบแล้วเขาก็วิ่งไปเอาน้ำตาลหม้อมาละลายน้ำราดไปตามร่างกายของตะเฮงจนทั่วดูคล้ายกับน้ำเหลืองไหลเยิ้มและเพื่อให้แมลงวันมาตอมด้วยจะได้ให้ดูศพเนี่ยว่าเป็นศพที่เน่าจริงๆพอเสร็จแล้วโถน้ำตาลที่ละลายน้ำไว้ก็วางไว้บนแคร่นั้นด้วยถ้าแห้งก็จะได้ราดต่อไปอีกล่อแมลงวันต่อไป ตาโพลงเป็นคนเอาเหล้าเทใส่ปากศพเข้าไปอีกพักพวกก็เฮฮาแล้วขบวนผ้าป่าสมทบก็ออกเดินขบวนไปทางหมู่บ้านไร่มะลิโดยถนนดินแคบๆแล้วก็ไม้ปูกระดานบ้างเป็นบางตอนเซ็งแซ่กันไปด้วยหมู่เด็กก็วิ่งตามกันไปข้างหลังบ้างนำหน้าบ้างสองข้างทางเป็นท้องร่องบ้างเป็นผืนแห้งบ้างชาวบ้านก็ทำการปลูกมะลิเป็นไร่เล็กๆบ้างใหญ่บ้างตามกำลัง ขบวนผ้าป่าผีตายผ่านบ้านไหนก็ร้องให้ทำบุญไปชาวบ้านเฮฮากันมาดูศพแล้วก็หัวเราะกันเกลียวกราวบ้างก็ให้สตางค์บ้างก็ให้สุราตามแต่ใจสนุกตาโพลงก็ดื่มกับพลหาบแล้วก็ไม่ลืมจะกรอกปากให้ศพบางทีศพสำลักเพราะเทเหล้าแรงแล้วก็มากเกินไปกลืนไม่ทันคนกำลังนอนก็ย่อมกลืนน้ำยากเมื่อถูกเทลงไปถึงกับสำลักตาเหลือกก็เป็นที่สนุกสนานกันยิ่งนัก พอถึงทางแยกหนึ่งขบวนก็เลี้ยวเข้าสู่ทางเดินที่เป็นทางแคบๆหน่อยพวกเด็กอยากจะอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหน้าเหล่านั้นก็เพ่นข้ามท้องร่องสองข้างทางเพื่อวิ่งลัดไปโดดข้ามอีกข้างหนึ่งดูสับสนน่าสนุก แต่ที่โดดไม่พ้นก็ตกน้ำไปก็มีก็เลยทำให้น้ำนี่สาดขึ้นมาเปียกทางเดินพลหาบที่เมาแทบจะทรงตัวไม่อยู่ก็เดินลื่นอยู่ไปมาร้องด่าเด็กอยู่ขมถมเถ แต่ว่าในครู่นั้นเองเจ้าเด็กอีกคนตกท้องร่องน้ำก็สาดขึ้นมาอีกและเยอะกว่าคนอื่นที่ตกลงไปก็เลยสาดเข้าใส่ร่างของผีตายผีตายนอนอ้าปากอยู่ก็เลยถูกน้ำเข้าปากสำลักผีตายก็ผุดลุกขึ้นนั่งพลหามพลหาบที่หาหลักไม่ดีก็เมาสุราก็เซล้มลงพอดีเหยียบเอาน้ำที่ราดดินเป็นโคลนพลหามก็ล้มไม่เป็นท่าบางคนนี่หงายท้องลงท้องร่องหัวทิ่มบ้างสุดแต่จะมีอาการส่วนศพผีตายนั้นหัวขมำลงไปในน้ำแต่ว่าน้ำตรงนั้นก็ลึกแค่ศอกกว่าคนก็เฮฮาสนุกขบขันกันที่สุดพลหามที่อยู่ไปอยู่มาตรงนั้นกว่าจะตะเกียกตะกายขึ้นจากท้องร่องได้ก็ต้องช่วยกันดึงตาเฮงผีตายนั้นไม่มีคนช่วยมัวหัวเราะกันอย่างสนุกตาเฮงก็เลยหัวทิ่มโก้งโค้งดิ้นคลุกคลักคลุกคลักพอพลหามขึ้นมาได้หมดจึงช่วยดึงผีตายขึ้นดึงกันอยู่คลุกคลักประกอบกับเมาและก็ดินลื่นเล่นเอาอลวนอลเวง พอดีชาวบ้านที่ไม่เมานึกสังหรณ์ใจจึงร้องบอกกันว่าตาเฮงจะสำลักน้ำตายช่วยกันเร็วๆก็เลยพร้อมใจกันลากขาแกขึ้นมาพอพ้นน้ำลงไปจึงรู้ว่าหัวทิ่มลงไปในโคลนลึกมีรอยโคลนลึกแค่หน้าอกของตาเฮงหน้าตาของตาเฮงก็โคลนเต็มชาวบ้านกลัวดินจะอุดปากอุดจมูกตาเฮงจึงช่วยกันล้างโคลนและโคลนในรูจมูกกว่าจะล้างหน้าตาเฮงเสร็จก็นานโขเห็นตาเฮงแน่นิ่งไปต่างก็ตกใจร้องบอกกันต่อๆไปพลหามที่เมาเต็มการถึงกับส่างเมารีบหามตาเฮงมาวัดเข้าหาท่านพระครูหมอท่านพระครูก็รีบแก้ไขให้เป็นการใหญ่เหล่าพุทธบริษัทผ้าป่าต่างมุงกันแน่นช่วยบีบช่วยนวดเป็นการใหญ่แต่ตาเฮงยังคงตัวเย็นซีดอย่างเดิมจนตกเวลาแก้ไขเข้าไป1 ชั่วโมงจึงรู้แน่ว่าตาเฮงตาย มีเอะอะโวยวายอลหม่านกันเป็นการใหญ่ต่างโทษกันว่าคนนั้นคนนี้ชวนตาเฮงเล่นพิเรนถึงได้เกิดตายพระทั้งวัดงงงันไปด้วยกันความครึกครื้นของงานผ้าป่าได้เงียบลงด้วยความสลดใจตาเฮงไม่มีลูกแต่เมียของตาเฮงมาร้องไห้และด่าใครต่อใครเปื้อนไปหมดหาว่าทำให้ผัวแกตายจึงรีบไปแจ้งตำรวจถึงสาเหตุการตายของตาเฮงทุกคนไม่มีใครหนีหายเพราะทุกคนที่ร่วมสนุกไม่ได้ฆ่าตาเฮงแต่เหตุการณ์นี้ก็ผ่านไปได้เพราะว่าเมาสุราจนไม่รู้ว่าจะเกิดภัยขึ้นนั่นเองมีการสอบสวนที่มาของการตายตาเฮงตำรวจจะนำศพตาเฮงไปชันสูตรแต่บรรดาพ่อเฒ่าแม่แก่ขอร้องไว้สักครู่ว่าไหนๆตาเฮงก็ตั้งใจทำตนเป็นผีตายทอดผ้าป่าก็ขอให้ได้สมใจตั้งใจของแกเถอะก็เลยเอาผ้าไตรมาวางบนศพของแกให้พระชักบังสุกุลไปให้จึงเกิดพิธีทอดผ้าป่าผีตายขึ้นจริงๆส่วนผ้าป่าองค์แท้นั้นก็รีบเร่งทอดกันโดยด่วนแล้วกองผ้าป่าทั้งหลายก็ต้องหันมาช่วยกันจัดการกับคนตายหรือว่าตาเฮงไปคนละเฟื้องคนละสลึงตามมีตามเกิดจัดการสวดในคืนนั้นความเงียบสงัดวังเวงได้เกิดขึ้นกับทุกคนที่ทนสลดใจไม่ไหวก็กรอกเหล้าเข้าไปดับความเศร้า ปู่อ่ำก้มหน้าโคลงหัวบ่นว่าผ้าป่าปีต่อไปเลิกฉลองกันทีมีศรัทธาก็ร่วมบริจาคแล้วก็นำมาวัดความตายของตาเฮงเป็นบทเรียนการกุศลที่กินเหล้าซะจนมีการตายเกิดขึ้นในงานมงคลจะดีอย่างไรกันล่ะแม่แก่ผ่อนบ่นว่ากูว่าแล้วไอ้เฮงเว้ยเวรของมึงดูไว้เถอะเว้ยทุกคนการเล่นพิเรนน่ะมันไม่เหมาะ ทุกคนไม่มีใครเถียงแม่แก่เลยเพราะเห็นแต่ความสนุกจึงทุกข์ถนัดผมคิดแล้วคิดอีกว่าผมจะอยู่ฟังสวดอภิธรรมศพของตาเฮงไหวหรือไม่ผมต้องเดินออกจากวัดไปคนเดียวครั้นจะค้างบ้านปู่อ่ำอีกคืนก็ห่วงบ้านเพราะค้างมาคืนหนึ่งแล้วผมสังเกตสีหน้าอีกหลายคนที่จะต้องเดินผ่านทางที่ตาเฮงหัวทิ่มโคลนตายว่ามีความหนักใจไปตามๆกันส่วนพวกที่อยู่บ้านใกล้ๆกันกับปู่อ่ำมากกว่าพวกที่จะเดินทางกลับบ้านผ่านแดนตายของตาเฮงส่วนผมน่ะไม่ได้ผ่านทางอะไรกับโจรทั้งนั้นแต่จะต้องออกจากวัดคนเดียวและทั้งตาเฮงก็ไม่ได้สนิทสนมอะไรกับผมถ้าจะหาทางเลี่ยงเสียแต่ยังวันๆเรื่องการเลี่ยงหนีพวกนี้ไปก็ยากประเดี๋ยวจะหาว่าผมเนี่ยหนีเอาตัวรอดในยามพวกพ้องมีทุกข์ผมจึงออกอุบายอยากเหล้าชวนเพื่อนบางคนไปหาเหล้าดื่มเพื่อดับความสลดใจนอกวัดก็เลยหลุดออกมาจากนอกวัดได้พอดื่มกันหอมปากหอมคอเพียงขาแกว่งๆผมก็ขอตัวกลับบ้านอ้างว่าห่วงบ้านส่วนเพื่อนอีก 2-3 คนก็เดินโซเซโงนเงนไปมาเข้าวัดไปอีกนี่แหละครับเรื่องของผ้าป่าผีตายก็มีดังนี้ผมเองอายุไม่ทันจะเห็นเขาเล่นกันหรอกครับพอได้ยินปู่อ่ำเล่าให้ฟังพวกเรามาเล่นกันเข้าก็มีเหตุดังนี้